สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์กันเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยครูอยากแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับพวกเราก่อนนะคะครูนะคะชื่อนางสาวจิรัติการทองช้อยนะคะหรือเรียกครูสั้นๆว่าครูโบก็ได้ ครูนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะครูจะมาฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะเป็นเวลา1ปีเต็มถ้าใครยังมีปัญหาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์หรือว่างงตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะมาปรึกษากับครูได้ตลอดเลยนะคะทีนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มเรียนรู้ในคลิปแรกกันเลย สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูโบจะมาสอนคณิตศาสตร์เนาะในหน่วยที่1นะคะในเรื่องของหรมแล้วก็ครนนะคะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการทบทวนความรู้ให้กับพวกเรานะคะในเรื่องของการหารลงตัวแล้วก็การหารไม่ลงตัวเนาะแต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนาะเรามาลองมาทบทวนการท่องสูตรคูณของแต่ละคนก่อนนะคะ ซึ่งครูได้ส่งคลิปการท่องสูตรคูณไปให้แล้วเนาะเดี๋ยวให้พวกเรานะคะลองดูว่า เราเนี่ย ท่องสูตรคูณกันได้แม่นพอหรือเปล่านะคะเดี๋ยวครูจะมีโจทย์การคูณมาให้นะคะ โจทย์มาแล้ว โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่า5คูณ8เราลองคิดกันก่อนนะคะว่า5คูณ8เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เราก็ท่องแม่5หรือว่าแม่8ก็ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเราลองท่องแม่5กันดูดีไหม5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8เท่ากับเท่าไหร่เลย40นั่นเองโอเคข้อต่อมาค่ะเขาบอกว่า6คูณกับ3แล้วก็ท่องแม่6ก็ได้เนาะง่ายดี6 1 6 6 2 12 6 3 18โอเคต่อมาค่ะ7คูณ2เอาลองท่องเลย7 1 7 7 2 14โอเคนะคะต่อมา9คูณกับ3 9 1 9 9 2 18 9 3 27โอเคค่ะผ่านมา4ข้อแล้วข้อที่5ค่ะ10คูณ2เราก็ท่องเลย10 1 10 10 2 20นั่นเอง โอเคค่ะต่อมา2คูณกับ9เราจะท่องแม่2หรือว่าแม่9ดีเอ่ยแบบนี้ ท่องแม่9ดีกว่าเนาะเพราะว่าเราจะได้ท่องง่ายๆนะคะ9 1 9 9 2 18ถูกไหม ต่อมาค่ะ8คูณ9 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72นั่นเองโอเค3ข้อสุดท้ายแล้วค่ะใกล้จะจบแล้ว4คูณ2เราลองท่องแม่4กันดูเนาะ4 1 4 4 2 8นั่นเองต่อมาค่ะ7คูณ9เราลองท่องแม่7กันดูเนาะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 10 28เนาะโอเค7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63นั่นเองต่อมาค่ะข้อสุดท้ายแล้ว5คูณ6 5 6เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6เท่าไหร่คะ30โอเคไหนใครถูกหมดมั่งถ้าใครถูกหมดเนี่ยก็ถือว่าแม่นในการท่องสูตรคูณมากๆเลยเนาะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูในเรื่องของเราที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะเนาะ ก็คือในเรื่องของการหารลงตัวแล้วก็หารไม่ลงตัวนะคะเราลองมาดูความหมายของมันสิว่ามันคืออะไรเนี่ยการหารลงตัวไม่ลงตัวการหารลงตัวก็คือการที่มัน หารกันแล้วทำไมคะมันไม่มีเศษนั่นเองหรือว่ามีเศษเป็นศูนย์ถูกไหม แล้วการหารไม่ลงตัวล่ะ ลงตัวคือมีเศษเป็นศูนย์ไม่ลงตัวมันก็ต้องทำไมคะ มันก็ต้องไม่ใช่มีเศษเป็นศูนย์ถูกไหมมันก็ต้องมีเศษหรือว่ามีเศษที่มากกว่าศูนย์นั่นเอง คำว่ามากกว่าศูนย์ก็คือมีเศษเป็น1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ นั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่1เขาบอกว่า40หาร8เท่ากับเท่าไหร่ เราก็อาจจะตั้งหารเนาะอาจจะเป็นหารยาวหรือว่าหารสั้นก็ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะท่องสูตรคูณแล้วก็ได้คำตอบเลยเนาะเดี๋ยวอันนี้ครูแสดงเป็นการตั้งหารยาวแล้วกันเนาะ เราก็เอา8ไปหาร40ค่ะ เราก็ท่องสูตรคูณได้เลยเนาะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40ถูกไหมเพราะฉะนั้น8คูณกับ5เท่ากับ40ถูกไหมคะ40ลบ40เหลือ0การที่หารกันแล้วเหลือ0แปลว่าอะไรคะ มันหารกันแล้วมันหารลงตัวถูกไหมเพราะฉะนั้น 40 หาร 8 เนี่ยมันหารลงตัวและผลหารของมันก็คือ 5 นั่นเองโอเคค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่ 2 เราลองมาดูกัน เขาบอกว่า 13 หาร 3 เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ แล้วอาจจะตั้งหารเหมือนข้อแรกถูกไหมหรือว่าบางคนอาจจะคิดในใจก็ได้เนาะ แต่นี่ครูตั้งหารให้ดู เราลองท่องสูตรคูณแม่3สิคะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4เท่าไหร่เอ่ย12 12ยังไม่ถึง13ใช่ไหมเราลองท่องไปอีก3 4 12แล้ว3 5 15 15เกินแล้วถูกไหมคะเราเกินไม่ได้ถูกไหม เอาก็เลยได้แค่4นะคะ4 3 12นั่นเอง13ลบ12ได้1เพราะฉะนั้น13หาร3เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย4ใช่ไหมแล้วก็มีเศษอีก1เพราะฉะนั้นการที่มันมีเศษแปลว่าอะไรคะ มันหารไม่ลงตัวนั่นเองถูกไหม โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการหารลงตัวไม่ลงตัวนะคะทีนี้ครูมีโจทย์อีก ข้อ2ข้อนะคะที่ครูอยากให้เรา ลองสังเกตกันเนาะอย่างตัวอย่างที่3อันนี้นะคะเขาบอกว่า18เท่ากับ9คูณกับอะไรไม่รู้ โจทย์แบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้หาในช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมว่า9เนี่ยมันคูณกับอะไรแล้วมันได้18เราวิธีคิดของเราก็คือเอา9ไปหาร18ถูกไหมคะเราถึงจะได้รู้ว่าในสี่เหลี่ยมอันนั้นเนี่ยตอบว่าอะไรเนาะเราก็ท่องแม่9เลยค่ะ ท่องพร้อมครูนะ9 1 9 9อะไร9 2 18ได้พอดีเลยถูกไหมเราก็9 2 18ได้เศษ0เศษ0แปลว่าอะไรเมื่อกี้ เศษ0ก็แปลว่า มันหารลงตัวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมเราก็เติมเลข2ไปได้เนาะฉะนั้น18เนี่ยมันจึงเท่ากับ9คูณอยู่กับ2นั่นเองโอเคนะ ต่อมาตัวอย่างที่4ค่ะ ตัวอย่างที่4เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่า65มันเท่ากับอะไรไม่รู้มันคูณอยู่กับ5อ้าวเหมือนกันไหม นี่ นักเรียนดูค่ะตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่4มันคล้ายๆกันไหมเอ่ย คล้ายๆกันถูกไหม นักเรียนลองดูนะคะ9เนี่ยตัวอย่างที่3มันคือ9คูณกับอะไรไม่รู้ ก็คือเราไม่รู้ตัวข้างหลังถูกไหม แต่ว่าตัวอย่างที่4เราไม่รู้ตัวข้างหน้าว่ามันคืออะไรแล้วมันก็คูณกับ5ถูกไหมคะ วิธีคิดเนี่ยโจทย์คล้ายๆกันวิธีคิดก็อาจจะคล้ายๆกันถูกไหมเราก็ลองเอา6เอา5เนี่ยไปหาร65นะคะเราก็จะได้เป็น เราหาตัวแรกก่อนเนาะ5 1 5 6ลบ5เหลือ 1 แล้วเราก็ดึง 5 ลงมาถูกไหมคะ พอเราดึง 5 ลงมาปุ๊บมันกลายเป็น 15 แล้ว 5 อะไรเอ่ยนะได้ 15 เราก็ลองท่องแม่ 5 ดูเนาะ5 1 5 5 2 10 5 3 15อ้าวพอดีเป๊ะเลย ก็จะเป็น 5 3 15 ลบกันแล้วเหลือ 0 การที่มันมีเศษ0คืออะไรนะ มันหารลงตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 65 มันจึงเท่ากับ 13 คูณกับ 5 นั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างโจทย์การ หารลงตัวแล้วก็หารไม่ลงตัวเนาะ ทีนี้ ครูมีการบ้าน การบ้านเนี่ยครูก็จะมีใบงานที่ 1.1 นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัด 1.1 เนาะ หน้า 2 ข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ลองกลับไป ทบทวนแล้วก็ทำการบ้านอัน 2 อันนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโอที่ครูส่งไปให้ได้เนาะ หรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจจริงๆแบบหนูติดจริงๆค่ะครูหนูไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยหนูก็สามารถทักมาถามครูได้นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ